ส่งงานครับ City GM6 นะฮะ <coughs> อันนี้จูนแก๊ส LPG นะฮะ เป็นยี่ห้อ Energy Reform นะครับ นี่นะครับผมจูนเสร็จแล้วนะ ก็ตอนนี้คือกำลังวิ่ง test อยู่เลยแหละนะฮะ อันนี้มาจูนนอกสถานที่นะครับ ก็ จูน LPG นะฮะ คันละ 2,000 บาทนะครับ สักครู่ อันนี้แก๊สนะ City GM6 นะครับล้อ15นะครับ ท่อใบหนึ่งเอ้ย ท่อเดิม เดี๋ยว ทำ speed test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรากลับรถก่อน นะ อันนี้ LPG ล้วนๆนะครับ โอเค คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะฮะ ฝนก็ตกแต่ดีแล้วที่หยุด <laughs> โอเค สักครู่ น่ากลัวจัด <laughs> ฟิล์มมืดมาก สักครู่นะฮะ โอเค ไป เปิดแอร์นะครับ เป็นไง โอ้โห เอาเรื่อง แก๊สมันก็วิ่งเนียนพอๆกับน้ำมันเลยนะ เพียงแค่จูนๆกันมานี่ <laughs> ไม่พูดดีกว่านะฮะ ต่อ ยาวไป ยาวไป โอเคพอมีแท็กซี่ไม่รู้จะเอายังไง โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ แก๊ส LPG นะฮะ ที่ใช้เป็น Honda City GM6 หรือว่าเป็น Jazz GK ก็ได้นะครับ ลองดูครับว่า มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ P-Tune จูน แก๊สนะครับ LPG คันละ 2,000 บาทนะฮะ ผมขอรับเฉพาะรถเก๋งนะ รถกระบะวันก่อนมีโทรมาถามก็ สายไอ้ตัวเนี้ยผมเนี่ย AF เนี่ยมันยาวไม่พอ นะฮะ ก็อยากรับจูนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ P-Tuned นะฮะ หน้าอูอยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงิน นะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ ครับ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ คันนี้มาแก๊สท่วมๆมาเลยนะฮะ ท่วมแบบท่วมเวอร์มาก <laughs> นะฮะ <coughs> อ่ะโอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ City GM6 นะฮะ จูนแก๊ส LPG Real Time นะครับ Energy Reform นะฮะล้อ 15 ท่อเดิมนะครับ ขอบคุณครับ